สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องแสงแรกแห่งอรุณรุ่งทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณ 1 ล้าน Subscribe บนสนาม Quantum Field นะคะ เราจะฉลองกันยาวๆต่อเนื่องไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ Subscribe บนสนาม 3 โลกมิติ และขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการแชร์และทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ที่ ขออนุญาตขอบคุณนะคะ สำหรับ เพื่อนๆที่ให้ความไว้วางใจที่สั่งซื้อ E book นะคะ แล้วก็ลงคอร์สเรียนการสร้างตัวตนบน YouTube แล้วก็ เผื่อจะได้ค่าโฆษณาค่าน้ำชาแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะคะ เพื่อนๆอยากจะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะสร้างตัวเอง แล้วก็ เผื่อที่จะเป็น อาชีพเสริมเพิ่มรายได้อีกสักช่องทางหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างไรนะคะดวงฤทัยก็มีคอร์สสอนซึ่งจะเริ่มสอนในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ขออนุญาตโฆษณานะคะ แล้วก็วันนี้มีสิ่งดีๆที่จะนำมาฝากอีกแล้วนะคะ ไปฟังพอดแคสต์ ไปอ่านหนังสือ แล้วก็ ความ ประสบการณ์ตรงนะคะ ก็หลอมรวมกันมาให้มันเป็นความรู้เพื่อที่จะ ถูกย่อยให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์จริงๆกับตัวเองนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากเรื่องของ การ เอาชนะ ตัวเอง เปลี่ยนนิสัยใหม่ ให้เราเป็นคนใหม่ ด้วย เครื่องมือใด นะคะ อยากจะบอกแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ได้ไปอ่านหนังสือของคุณขุนเขานะคะ แต่ก็ยังอ่านไม่จบนะคะ คิดว่า แค่นี้ก็นำมารวบรวมแล้วก็ย่อย แล้วก็เอาแค่ที่เราสามารถที่จะ เข้าใจ ได้แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆนำไป ปรับปรุงเรียนรู้เพิ่มเติมปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เอาให้มันเป็นของตัวเองไปเลยนะคะ คุณขุนเขาบอกแบบนี้นะคะ เขาเขียนหนังสือ สมองเศรษฐีนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้มีหนังสือนะคะ ของคุณขุนเขาไปซื้อเลยนะคะ ซึ่งดีมากๆนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยจริงๆด้วยนะคะ ลองไป ช้อปปิ้งหนังสือคุณขุนเขาได้เลย ในอ่านมาแล้วแล้วก็คิดว่าดีก็บอกต่อโฆษณาให้ด้วยนะคะ คุณขุนเขาบอกว่า ตัวเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะ สร้างความสำเร็จเราต้องการประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีความฝันก่อน ถ้าความฝันของเราที่อยู่มัน ไกลออกไปนะคะ ไกลออกไปเนี่ย มันชื่อว่าความฝันความสำเร็จของเรานะคะ ถ้ามันเป็นความฝันแล้วมันอยู่ไกล เรายังมองไม่เห็นมันอยู่ไกลมากเนี่ย มันจะชื่อว่าความฝัน แต่ถ้าความฝันมัน เริ่มที่จะขยับเข้ามาใกล้เราอ่ะ มันอยู่ กลางทางแล้วเนี่ย มันจะชื่อว่าเป้าหมาย นะคะ แล้วพอเป้าหมายมันอยู่ที่การสร้าง ด้วยสองมือเราเนี่ย มันชื่อว่าความสุข เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณขุนเขาเนี่ย ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนตัวเอง แบบชนิดที่ว่า ไม่กลับไป เป็นคนเดิมอีกแล้วนะคะ เขาอ่านหนังสือของคุณ T. Harv Eker นะคะ ชื่อว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้านนั่นเองนะคะ แล้วดวงหทัยเนี่ยก็คิดว่า 3 สิ่งที่เราไปรู้มาจากหนังสือของคุณขุนเขานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ การพาตัวเอง ไปประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะต้องรู้เครื่องมือ 3 ตัวนี้อย่างแบบว่าเอาใจใส่เพื่อที่จะให้เรา ลงมือทำให้ได้ในองค์ประกอบ 3 ตัวนี้ก็คือ ใจ heart นะคะ อันที่2คือ head คือสมองคือหัวนะคะ อันที่3ก็คือ hand ก็คือ2มือของเรานี่เอง ใจ 1 สมอง 2 มือนะคะ ใจของเราเนี่ย มันจะต้องมีความฝัน ความหวัง ความเชื่อ แรงบันดาลใจ ความรัก ความสุข นี่คือองค์ประกอบของคำว่าจิตใจ นะคะ จิตใจของเรานี่แหละ แล้วทีนี้ทั้ง แล้วอันที่2เนี่ยมันจะเป็นสมองนะคะ สมองของเราเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้ คุณจะต้องมี สติ คุณจะต้องมีปัญญานะคะ แล้วคุณจะต้องพัฒนา skill set ของคุณ ไปที่ การ อันที่3คือ hand การลงมือทำนะคะ 2มือของคุณ คุณจะต้องทำจนกระทั่งคุณ เกิดทักษะ เป็น เชี่ยวชาญ คุณต้อง expert คุณต้อง advance ขั้นเทพไปเลย คุณต้อง3องค์ประกอบเนี้ยค่ะ ไม่มีอันใดที่มันจะสำคัญไปกว่ากัน เพราะถ้าคุณไม่มีใจ ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีความต้องการ ไม่มีความโหยหา ไม่มีแรงปรารถนาที่มันยิ่งใหญ่ มันก็จะไม่ถูกส่งมาที่สมอง ถ้าสมองของเรา มัน ภาพที่เราจินตนาการมันไม่ชัด สมองมันก็ไม่ตอบโจทย์ มันก็หาทางไปไม่เจอ มันจึงต้องสอดคล้องไงคะ แรงปรารถนาที่แรง ที่รุนแรง ที่แรงมาก ที่เรา ต้องเอา ไม่เอาไม่ได้ ฉันต้องได้ แบบนั้นน่ะ มันจะถูกสั่งมาที่สมอง แล้วสมองเขาก็จะ วิ่งหาความรู้ วิ่งหาวิธีการ วิ่งหาคนช่วย วิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะดิ้นนะคะ เพราะว่ามันถูกสั่งการมาจากจิตใจ ใจสั่งมา แล้วสมองเขาจะหาวิธีหาทาง เพื่อที่จะ ไปให้ถึง เป้าหมายที่คุณคิดไว้วางไว้นะคะ แล้วมันก็ผ่านการ action นี่แหละค่ะ ก็คือการลงมือทำนะคะ แล้วเขาบอกว่า ความเชื่อนะคะ คือจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าคุณไม่มีความเชื่อ มันจะไม่เกิดกระบวนการทั้งหมด ความเชื่อคือตัว ผลักดันให้มัน เกิด ความคิดเกิดจินตนาการ เกิดภาพฝัน จนกระทั่งมาถึงขั้นตอนการลงมือทำนะคะ คุณต้องเชื่อก่อนออกเดินทางนั่นเองนะคะ กุญแจทางจิตวิญญาณเราจะไม่มีทางสำเร็จไปไกลเกินกว่าความเชื่อของเรา นะคะ เป้าหมายชัดแค่ไหนถ้าใจไม่เชื่อก็ไปไม่ถึง เป้าหมายจะมี สมองแบบคน จงตั้งเป้าหมายแบบนี้นะคะ จงตั้งเป้าหมายแบบ เราจะต้องสร้างสมองของเราให้เป็นสมองของคนรวยเสียก่อน เขาจะไม่แนะนำให้ตั้งเป้าหมายเป็น เงิน เพราะว่าถ้าเรา มีเงิน แล้วถ้าสมองของเราไม่ใช่เศรษฐี ไม่ใช่คนรวย ถ้าวันใดที่เงินมันหมด คุณจะสร้างเงินขึ้นมาอีกไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีสมองแบบเศรษฐี แบบคนมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อไหร่ที่เงินมัน ถูก สูญหายไปด้วยวิธีใดก็ช่าง แล้วเงินของคุณจะถูกสร้างมาด้วย1สมองและ2มือของคุณนั่นเอง เขาบอกมาแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ความชัดเจนคือการ บอกสมอง คือถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัด สมองมันจะ หาทางไปไม่เป็นนั่นเองนะคะ การสั่งการให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นก็คือ ภาพคุณต้องชัด เป้าหมายคุณต้องชัดประมาณนั้นนะคะ แล้วก็องค์ประกอบของ ความสำเร็จเนี่ยค่ะ 90% นะคะ ไม่รู้ คนส่วนมากนะคะ 90 เอา 95 เลย ไม่รู้ว่าองค์ประกอบของความสำเร็จ มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าเราจะมองเห็นโอกาส เราต้องมองผ่านสมอง คนส่วนมากไม่รู้นะคะ ข้อที่2 สมองของเราเนี่ย จะมองเห็นเฉพาะสิ่งที่เราสนใจ ข้อที่3 โจทย์ต้องชัด สมองจึงจะ ตอบ คำถาม ได้ นะคะ ข้อที่4 ภาพเป้าหมายต้องชัดเจน สอดคล้องกันหมดเลยนะคะ ข้อที่5 ให้สนใจสิ่งที่ เราจะ ไปเป็น ให้สนใจเฉพาะสิ่งทางที่เราจะสร้างไปหาเป้าหมายค่ะ เพราะว่าถ้าเรา โฟกัสสิ่งใด สิ่งนั้นขยายผล ถ้าเราให้ความสนใจสิ่งนั้นจะเติบโต แบบนี้นะคะ แล้วอุปสรรคขวากน้ำ มันจะเป็นเรื่องเล็กไปเลย เพราะคุณไม่ได้ไปโฟกัสมัน เขาจะแนะนำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่6 เราจะดึงดูดสิ่งที่เราคู่ควร ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ข้อที่7 สมองจะรักษาระดับของการคู่ควร ถ้าเราคู่ควร 100,000 สมองจะรักษาให้คุณอยู่ที่ 100,000 ถ้าเราคิดว่าเราคู่ควร 1 ล้าน สมองจะรักษาพลังงานของเราให้คู่ควรกับ 1 ล้าน ความหมายจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่8นะคะ ฝัน สมองจะมองเห็นโอกาสแบบชัดและเชื่อถ้าคุณฝันชัด ถ้าฝันไม่ชัดสมอง พาคุณไป ไม่ถูกทางนะคะ แบบ ความฝันเนี่ย มันจะสอดคล้องถ้าคุณฝันไม่ชัดสมองเขาจะสร้างทางหรือว่าเครือข่ายในสมองเนี่ยเขาจะหาวิธีไปหาสิ่งนั้นอ่ะเขาจะหาไม่ได้ ถ้าชัดละเอียด เขาจะพาคุณไปได้ นะคะ แล้วข้อที่9ค่ะ ใจเปิด ใจคุณนะคะ จะเปิดเฉพาะสิ่งที่คุณรักเท่านั้น เวลามีไว้แลกกับเงินเนี่ยคือความคิดของคนจน แต่ถ้าเป็นความคิดของเศรษฐีเวลามีค่ายิ่งกว่าเงินนะคะ เราลองมาพิจารณาตัวเราเองว่าความคิดในหัวสมองของเราอะเราคิดแบบคนจนหรือเราคิดแบบคนรวย ถ้าเรารู้ว่าเราคิดแบบสิ่งที่ไม่ได้พาให้เราไปเจริญเติบโตจงเปลี่ยนนะคะ จงเปลี่ยนแล้วก็จงฝึก เพราะว่าการฝึกให้เรามีวินัย มันต้องฝึกทุกวัน แม้ว่าเราจะไม่อยากทำแค่ไหนนะคะ ในวันนั้นน่ะ เราไม่อยากทำแค่ไหน เราก็ต้องบังคับใจเราเอง เราต้องบังคับตัวเราเองให้ลุกขึ้นมาทำ เพราะการฝึกวินัยให้เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ให้รู้ไว้เลยว่า คนจนจะไม่ทนกับวินัยใหม่ๆ แต่คนรวยเขาจะทนจนเขาเป็นอัตโนมัติใหม่ แล้วพอเขาฝึกจนเป็นนิสัย เขาก็ไม่ต้องทนไม่ต้องฝืนอีกต่อไป เมื่อเราเปลี่ยนตัวเองให้มันเป็นแบบนั้นแล้ว เราจะภูมิใจกับสิ่งที่เราถูกสร้างขึ้นด้วยตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นจงมีวินัยนะคะ จงใช้หัวใจใช้สมองและสองมือสร้างความสำเร็จให้ตัวเราเองนะคะ ปัญญาจะมาก่อนเงินตราเสมอ ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีปัญญา เราจะไม่มีทางหาเงินกับสิ่งที่เราไม่รู้ ขอให้เพื่อนจำไว้เลยนะคะ สติก็จะมาก่อนสตังค์นะคะ สตังค์เยอะสติไม่มีเดี๋ยวมันก็หมดนะคะ ถ้าเรามีสติมีสมาธิมีปัญญา สตังค์หมดเราก็เสกสร้างใหม่เนรมิตขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลา เพราะว่ามันจะงอกออกมาจากสมองที่เราเสกสร้างคุณสมบัติให้มันเป็นคนรวยให้มันเป็นเศรษฐี มันอยู่ในสมองของเรานะคะ เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาเหมือนเราปลูกต้นไม้เลยนะ เมื่อมันหมดไปมันตายไป เรารู้วิธีปลูก เราก็สามารถปลูกขึ้นมาได้ใหม่ ตลอดเวลานะคะ จงใช้สติปัญญาแบบเศรษฐีนะคะ เศรษฐีเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้เพื่อสร้างมูลค่าทรัพย์สินนะคะ ไอเดียเขาก็จะถูกสร้างขึ้นมาตลอดเวลา แล้วก็เศรษฐีนะคะ เขาต้องหาเงินเก่ง เราก็ใช้เงินเป็น ใช้พลังงานสร้างงาน ฝึกให้เป็นมืออาชีพให้ได้ เพื่อพัฒนาตัวเอง เรียนไม่หยุดยั้ง ไม่มีหยุดเรียนนะคะ ความสุขมันจะนำมาซึ่งทรัพย์สิน เราจง สร้างความสุข สร้างความผาสุกให้อยู่ใน ดวงจิตดวงใจของเราตลอดเวลา แล้วเราจะมีพลังในการ เสกสร้างไอเดีย มันจะมาจากความสุข ถ้าเรามีความสุข เราจะสามารถสร้างงานสร้างเงินได้ มันจะต่อยอด ไอเดียของเรามันจะถูกต่อยอด แล้วมันจะ ออกมาเป็น มูลค่า แล้วเราก็จะ มีความสนุกกับการสร้างมัน นะคะ มันจะเป็นแบบนั้น จงอยู่กับสิ่งที่ แล้วก็คนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เขาจะอยู่กับสิ่งที่เกลียดอย่างมีประสิทธิภาพ หมายความว่าไม่ว่าเราจะรวยหรือจนนะคะเพื่อน คนรวยเนี่ย เขาสามารถที่จะอยู่กับสิ่งที่เขาไม่ชอบ แต่เขาสามารถที่จะ สร้างตัวเองให้มันสร้างงานให้มันมีประสิทธิภาพในสิ่งที่เขาไม่ชอบแหละเขาทำได้ นะคะ เหมือนเขาบังคับ ตัวเขาเองได้ บังคับกาย บังคับใจ บังคับจิตวิญญาณในการเสกสร้าง แต่ถ้าเป็นคนที่ จน ความคิดนะคะ ความคิดจน เขาจะไม่ค่อยทน เขาจะทนกับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้นะคะ คือว่า เขาจะ ยอมจ่าย ยอมเสียเวลากับสิ่งที่ ทำให้ตัวเอง เพื่อที่ ทนการพัฒนาตัวเองนะคะ คนจนทนไม่ได้ ทนที่จะไปรวยนะคะ ทนไม่ได้ แต่คนรวยเนี่ยไหว ฝึกเพื่อที่จะให้ตัวเองไปอ่ะ มันต้องผ่านการ หล่อหลอมตัวเอง มันต้องเจอแรงเสียดทาน มันต้องเหนื่อย มันต้องล้า มันต้องอดหลับอดนอน มันสารพัด เข้าใจไหมคะ คนรวยทนได้ แต่คนจน แป๊บเดียวเลิกแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่ฉุดเราลงมานะคะ คือ อดทนไม่ได้ นั่นแหละ คือความอดทนเนี่ย เราทนไม่ได้ อดใจไม่เป็น อดทนไม่ได้ อดใจไม่เป็น คนรวยก็คืออดทนได้ อดใจเป็น เจ็บที่ขาดวินัยนะคะ ถ้าการกรณีที่ขาดวินัยเนี่ย เจ็บที่ขาดวินัย มันจะชิบหายนาน โอ้โห คำนี้แรงนะคะ เจ็บที่ชีวิตบรรลัย คือการตามใจตัวเองนะคะ แรงมากนะคะ แล้วก็สรุปเลยค่ะ เพราะว่ากะว่าจะไม่ให้เกิน 20 นาที เพราะว่าเพื่อนๆนี่ทนฟังนะคะ ขอให้นะคะ ขอให้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตตั้งต้น จิตวิญญาณของเรานะคะ ที่เป็นตัวนำ เป็นเฮดเลย เป็นตัวนำที่จะสั่งการมาที่สมอง จิตใจจิตวิญญาณของเรา จินตนาการภาพความสำเร็จ ชัดๆนะคะ ถูกส่งมาที่สมอง ด้วยความรู้สึก ส่งมาแบบความรู้สึกนะเพื่อน มันจึงจะทำให้สมองเนี่ยค่ะ หลั่งสารเคมี ที่เป็นความสุขออกมาจากสมองนะคะ พอสมองถูกสั่งการมา เป็นเป้าหมายที่ชัด เป็นสิ่งที่เราต้องการ สมองมันหลั่งสารเคมีหลั่งสารความสุขออกมาเพื่อที่จะสร้างวิธีการ มันจะเกิดปัญญา ถูกไหมคะ เกิดมีสติ มีสมาธิ เกิดปัญญาสร้างทาง วิธีการสร้างก็สมองสั่งมาที่มือ คุณจะถูก action ที่ร่างกายของคุณ action แล้ว3อย่างนี้มันหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง นั่นแหละค่ะ คือเป้าหมายของคุณจะได้อย่างแน่นอน ถ้า3สิ่งรวมกันเป็นหนึ่งนะคะ กาย จิต กายใจจิตวิญญาณของคุณนั่นแหละ รวมกันน่ะ แล้วคุณทำน่ะ คุณลงมือทำด้วยความเชื่ออย่างแรงนะคะ คุณจะไม่ถูกขัดขวางจากอะไรเลย ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะมีมากมายเนี่ย คุณจะมองไม่เห็นนะคะ คุณจะกลายเป็นมนุษย์ที่โฟกัสเป้าหมาย คุณจะมีโฟกัสแบบแมลงผึ้งเลยนะคะ คุณจะบินไปหาดอกไม้นะคะ ไม่ต่อให้เส้นทางบินของคุณนะ มีสิ่งที่เป็นขยะกองขยะอะไรพวกนี้คุณจะมองผ่านทั้งหมด คุณจะโฟกัสแบบแมลงผึ้งนะคะ คุณจะไปแบบนั้นเลย เพราะว่าคุณจะไปทั้งกายทั้งใจทั้งจิตวิญญาณของคุณ คุณจะถูกสร้าง งานของคุณจะถูกสร้างผ่านจิตวิญญาณของคุณ แล้วคุณ จะไม่พลาดอย่างแน่นอน นะคะ วันนี้มา 20 นาทีจะไม่ให้เกิน แล้วก็ในวันต่อๆไปดวงไทยจะนำสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก แล้วก็ จะเอาให้ถึง จะทำให้เพื่อนๆที่ฟังนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ เอาให้ถึงระดับจิตวิญญาณเลย ถ้าไม่ถึงจิตวิญญาณจะไม่ใช่ช่องนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะต้องเปลี่ยนแปลงทักษะ เราต้องเอาเป้าหมาย เราจะต้อง เปลี่ยนชีวิตให้ได้ เอาให้มันเปลี่ยนระดับจิตวิญญาณมันถึงจะเป็นช่องนี้นะคะ ถ้าเป็นเบบีเราจะไม่เล่นด้วยเลยนะคะ จงตั้งใจนะคะ ไม่มีอะไรที่เกินความตั้งใจของเรา ถ้าเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยน ถ้าเราตัดสินใจที่จะไปเป็น อะไรก็ขวางทางเราไม่ได้ค่ะ ไม่มี สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้นะคะ เพื่อนที่ฉลาดที่สุดไม่มีอะไรเกินมนุษย์ มนุษย์นี่ฉลาดที่สุดแล้ว อะไรที่ตัดสินใจอะไรที่ต้องการนะคะ จงทำมันด้วยหัวใจ 1 สมองและ 2 มือ สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ